สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Vigilante 8 นะผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้เล่นเนื้อเรื่องของสมาชิกกลุ่มไคโอตี้คนสุดท้ายนะผมซิดเบิร์นนะหัวหน้าแก๊งไคโอตี้นะผมส่วน EP นี้นะผม เราเล่น quest ไปหมดแล้วนะผมแต่ว่ามีตัวละครตัวหนึ่งที่เราเพิ่งปลดล็อกนะผมเมื่อ EP ที่แล้วผมเองก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละนะว่า เราปลดล็อกตัวนี้หลังจากเราเล่นอะไรนะ quest ครบหมดทุกตัวแล้วนะผม ตัวนั้นก็คือ Y the Alien นะผมเลือกด่านใหม่นะมันมีด่านใหม่ปลดล็อกมา Sand Factory กับ Secret Base นะโอเคไป ซึ่งด่าน arcade ก็ไม่มีอะไรหรอกฮะเราเล่นคนเดียวแต่ว่าผมจะเล่นเป็น นี่ครับผมตัวละครตัวสุดท้ายนะผม Y the Alien นะผมซึ่ง โอ้โหผมไม่รู้เลยนะผมว่าตัวนี้มันเป็นตัวสุดท้ายที่เราปลดล็อกนะ มาเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะผมซึ่ง พาหนะของเขาไม่ใช่รถนะฮะเป็นจานบิน นะ Luxo Saucer นะ ไหนดูดิโอ้โหความเร่งนะความเร็วสูงสุด ความอึด นะความทนทานเยอะมากแต่การหลบหลีกไม่ดีนะเพราะลำมันใหญ่ นะโอเคไปเลย <laughs> โอ้โหเสียงมันน่ากลัวนะและนี่นะครับผม arcade คือเราสามารถเลือกตัวได้นะผมว่าเราจะสู้กับใครนะ และด้วยความที่ผมไม่อยากเล่นเป็นตัวร้ายนะไอเอเลี่ยนตัวเนี้ยมันไม่อยู่ฝั่งไหนนะผมจะเลือกให้ตัวละคร4ตัวที่ผมสู้นะผมเป็นฝั่งไคโอตี้หมดเลยนะ แล้วผมเอาตัว Heavyweight แล้วกันนะ ผมไม่เอาตัว Lightweight อะอย่างอะไรนะโลกิกับบูกี้ผมไม่เอานะผมเอานี่เลยตัวหนักๆนะ ก็คือ มีอีกตัวหนึ่งไหม เอาซิดเบิร์นนี่แหละนะผมเอาสู้ซิดเบิร์นฮิวสตัน บีสแว็กแล้วก็โมโลนะโอเคไปเลย เราจะได้มาดูด่านใหม่กับนะเอเลี่ยนตัวนี้ด้วยนะ มาไหนดูซิ Secret Base โอ้ทุกคนดูดิผมบินได้ด้วย ขอเปลี่ยนเพลงนะขอมันๆหน่อย อู้ อู้โอ้โหพาหนะเราบินได้นะ ยิงมัน ที่ผมไม่อยากเรียกว่ารถเพราะว่านะ Y the Alien นะมันไม่ขับรถนะมันขับ UFO โอ้ยผมยิงไม่โดนเลยว่ะ โมโลสอยมัน สอยโมโลสอยรถโรงเรียนก่อนเลย โอ้ยพึ่ง โอ้บีส เฮ้ยอะไรเจ็ต มีเครื่องบินเจ็ตด้วยยิงมัน เนี่ยผมสอยเครื่องบินเจ็ตไปก่อนนะ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวผมขอเช็คดิ อยากดูอาวุธ signature ของเอเลี่ยนตัวเนี้ย อยากรู้ว่ามันคืออะไร โอ้ย พึ่งของ เอ้ย เอามา เข้าไป มันคืออะไรอ่ะ ผมได้มาแล้ว เหมือนปืน เก็บมาอีกอันหนึ่งไหนดวงตัว อ๋อ มันคือเลเซอร์ฮะทุกคน มาผมเล็งไอโมโลก่อนเลยนะ ไหนดูเล อุ้ย ไม่ เปียงเปียงเปียง โอ้โห โหดว่ะ damage เยอะมาก ฮิลสตัน ฮิลสตันอาวุธ signature ของฮิลสตันเป็นเลเซอร์เหมือนกันนะ แต่ผมว่า อันเนี้ยเจ๋งกว่า เปียง โอ้โห ซิดเบิร์นอยู่ไหน เลเซอร์และโอ้โห damage เยอะมากครับทุกคนดูดิ
ว้าว
โอ้โห เจ๋งจริงฮะ เลเซอร์มัน
Take me to your leader, Earthling.
โอ้ย น่ากลัวนะเนี่ย Take me to your leader <laughs> ก็ EP นี้บอกเลยว่าไม่มีอะไรฮะ เพราะในเมื่อเราเล่นquest ของทุกตัวจบหมดแล้วนะผมในมาดู Sand Factory Utah นะ อันนี้อีกด่านใหม่ อีกด่านหนึ่งนะ ไปลุยเลย มาเล่นเป็น Y the Alien อีกรอบ แต่รอบนี้ผมจะสู้กับกลุ่ม Vigilante มั่งนะ Slick Cly John Talk Dave กับ Convoy ผมว่าน่าจะเหมาะนะ เพราะว่า Dave อาวุธ signature ของ Dave มันคือเอเลี่ยนนะ เรียก UFO ลงมา มาไหนดูซิ EP นี้บอกเลยว่าไม่มีอะไรฮะ ผมแค่มาลอง นะ มาลองเล่นกับเอเลี่ยนตัวนี้ดูนะ ไหนดูซิ โอ้ จอห์นช็อก ปิ้ว โอ้ ไอรถตู้อันนี้ ผมพูดตรงนะ ผมถือว่าควบคุมยากอะ่ะ ผมว่ามันควบคุมยากนิดนึงนะ เอ้ย โอ้โห อาวุธ signature ได้แล้วเลเซอร์ โอ้ย สลิคลาย เลเซอร์ โอ้โห โห ทุกคนดูดิ damage เยอะขนาดไหนอะ เลเซอร์นี่โคตรแรงเลยนะ ถ้าเทียบกับฮิลสตันน่ะ หมดดี ฉันลอยได้ โอ้ ค่อยๆนะ ขับ UFO ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ ขอเอาหน่อย ไปเลย วู้ เดฟมานี่ เดฟไปแล้วนะ เหลืออีกตัวหนึ่งคอนวอยตายนะ จอนท้องมันเลเซอร์ โอ้โห โห Y the alien แม่งโหดจริงว่ะ แม่งกวาดเรียบเลยอะ
Take me to your leader, Earthling.
Take me to your leader โห ตัวนี้เจ๋งจริงฮะ มาผมขอเล่นอีกรอบนะ บอกเลยว่าคลิปนี้จะค่อนข้างสั้นนะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วผมเล่น quest ของทุกตัวครบหมดแล้วนะ แต่ทุกคนผมบอกก่อนนะผมเกมนี้นะผม Vigilante 8 มีภาค 2 นะ ผมพูดเลยว่าผมกะจะเล่นภาค 2 ต่อนะผม
Let the invasion begin.
ต่อไปก็ตัวที่เรายังไม่ได้สู้ แชสซี่บลูเรายังไม่ได้สู้ ชีล่าอ๋อรู้แล้วตัว lightweight ดีกว่า เนี่ยแชสซี่บลูชีล่าโลกิแล้วก็บูกี้นะ โอเคไป ตัว lightweight <laughs> ตัวน้ำหนักเบานะทุกตัว Aircraft Graveyard นะ มา บิน เย่ยานเราบินได้ อาจจะควบคุมยากนิดนึงนะผมว่าเปียง โอ้ย เราคือจานบิน เราคือเอเลี่ยน วู้ สาดจรวดปิ้ว เอเลี่ยนผู้ชั่วร้าย ยิง โอ้ โห ความเร่งดีมากนะทุกคนดูดิ แม่งขับโคตรเร็วเลย โอ้ย ออกมา วู้ อาแมนเอเลี่ยนหวัดดีแชสซี่บลู อุ้ย เครื่องบินทิ้งระเบิดเหรอตะกี้ทุกคนเห็นปะ โอ้ย โดนตัวเองเฉยเลย ผมสอยนี่ อุ้ย เลือดผมเหลือนิดเดียว ผมขอไปสอยเครื่องบินก่อนนะ เอ้ย เอ้า บูกี้ตายเพราะโดนรถโดนผมชน มาเลย ความทนทานเราเยอะนะฮะ เยอะพอสมควรเลยแหละ ไปแชสซี่บลู แช่สีบลู แช่สีบลู มันโอ้ยมันเร็วอะไปเลยเออนั่นแหละ แม่เอเลี่ยนแจ่มเฮ้ยเบรก ขอบู signature หน่อย ได้ไหม ไม่ได้ว่ะโอเคไม่เป็นไร อุ้ยเครื่องบินชน อ้าวผมตายเลยโดนเครื่องบินชน โอเค ตายสนิทนะ
Don't hurt me. I come in peace.
<laughs> โอ้พอเราตายบอก don't hurt me I come in peace เขาบอกอย่าทำร้ายเราเรามาดีเรามาอย่างสงบนะ โอเคนะผมขออีกรอบนึงนะถือว่าสนุกดีอะเล่นเป็นเอเลี่ยน ไปที่ Ghost Town ดีกว่า มานะเอเลี่ยนต่อ เอางี้ผมเล่นตัว Heavyweight หมดเลยดีกว่า รถโรงเรียน นี่เลยนะกลุ่ม Heavyweight หมดเลยนะ4ตัว มา ถือว่า Y the Alien ถือว่าสนุกดีนะเล่นเป็นแบบ ยังไงเอเลี่ยนขับ UFO แบบ เนี้ยอย่างแจ่มเลยอู้หูได้อาวุธ signature แล้วนะผมใช้อุ้ย โอ้ยเลงดีๆเด้อ อ้าว ทิ้งระเบิดกลางอากาศมันเหมือนเครื่องบินทิ้งระเบิดอะ โว้ โว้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 อะ เลเซอร์เลเซอร์โอ้โหทุกคนดูดิ damage แรงขนาดไหนอะ น่าท่อควันพิษเหรอโมโล โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้โหเดี๋ยว เดฟเรียกเอเลี่ยนมาได้มาเลย โหตะกี้ผมเพิ่งใช้ เลเซอร์นะเลเซอร์ผ่าทะลุเลย มาเลย เอาใครดีเอาโมโลก่อนดีกว่า โหทุกคนดูดิ damage แรงอ่ะ ไอ้ยะ ไอเดฟอยู่ไหน เลเซอร์ โอ้โห ตายไปแล้ว3ตัว และไอ้พวกที่ฆ่านี่ไม่ใช่กลุ่ม lightweight นะเฮฟวีเวททุกตัวนะผม เดฟมันเป็นเพื่อนกับเอเลี่ยนไปแล้วนะผมเพราะว่ามันล่าเอเลี่ยนจนเจอ ขอฮิลนิดนึง โอ้ ผมว่าอันเนี้ยสนุกดีนะ เพราะว่ามันมียานพาหนะอันอื่นที่ไม่ใช่ อะไรนะ ไม่ใช่รถยนต์นะ อันนี้เป็น จานบิน ผมขอสอยไอเนี้ยนะ อยากได้อาวุธ signature อยากได้เลเซอร์ เปียง ไหนเดฟอยู่ไหน มาแล้ว เลเซอร์ เลเซอร์ โอ้โห โอ้โห แจ่มว้าวนะ แจ่มว้าวมาก เลเซอร์อันรุนแรงของมัน
Take me to your leader, Earthling.
โอเคนะผมก็มีประมาณนี้แหละนะผมสำหรับ Y the Alien นะผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ Vigilante 8นะผมก็จบ เกมเรียบร้อยแล้วนะผมเราเล่น quest ครบทุกตัวแล้วนะผม เนี่ยผมทั้ง Chassis Blue นะกลุ่ม Vigilante Chassis Blue Dave Slick Clyde Sheila Convoy และ John Talk นะผม ส่วนกลุ่ม Coyote ก็ Loki Molo Houston 3 Boogie Sid Bird แล้วก็ B Swag นะ แล้วก็ปลดล็อกด่าน 2 ด่านนี้นะผมไปเล่นใน arcade นะผมแล้วก็ผมเองก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าปลดล็อก 2 ด่านนี้เราได้ Y the Alien ด้วยนะผมก็ สนุกมากครับเกมนี้ผมบอกเลยนะก็ขอบคุณนะที่ตามรับชมเดี๋ยวกลับไปที่นี่ก่อนนะ โอเคผมก็ขอบคุณนะที่ตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย